ในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 14 เป็นการเล่นคำในภาษาฮีบรู เจ้าจงต่อนาวาด้วยไม้สนโกเฟอร์ เจ้าจงทำเป็นห้องห้องในนาวา และยาทั้งข้างในและข้างนอกด้วยชัน พี่น้องรู้ไหมครับว่าคำที่เป็นภาษาฮีบรูในคำว่ายา ยาทั้งข้างใน แล้วก็ยาทั้งข้างนอกมียาสองแบบนะครับ ยาข้างในนั้นเป็นคำว่าคาพา และคำว่ายาชันข้างนอกใช้คำว่าโคเฟอร์ ไม่ใช่เป็นตัว G แต่เป็นตัว K พระคัมภีร์ตรงนี้นะครับลึกซึ้งมากเลยปฐมกาล 64 นี้นะครับเป็นการล้อคำบอกว่าคำว่าโกเฟอร์เนี่ยที่เป็นตัวที่ใช้ไม้นะครับไม่มีคำแปลในรากภาษาเป็นคำลอยมาเฉยๆแต่คำว่าโคเฟอร์เนี่ยแปลว่าสิ่งที่ปกป้องอยู่ ถ้าผมแปลเป็นตามคนยิวที่เข้าใจภาษาฮีบรูแปลว่าเจ้าทั้งหลายจงต่อเรือด้วยไม้สนแห่งการปกป้อง โลกนี้ไม่มีอะไรกั้นความกังวลได้ แต่พระคัมภีร์กำลังบอกว่าไงครับ ถ้าท่านหลบเข้าไปอยู่ในเรือแห่งการปกป้อง ยาชันแห่งการปกป้องจะกั้นท่านจากข้างใน และกั้นท่านจากข้างนอก จะไม่มีอะไรสามารถเข้ามาในใจของท่านได้